ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สวัสดีครับนี่คือรายการโลกใบใหม่ครับรายการสารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปค้นหาพิกัดการเดินทางใหม่ๆทั้งที่อยู่ในเมืองไทยและก็ต่างแดนนะครับผมอิฐสร้อยทองเป็นผู้ดำเนินรายการในสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมครับขับรถเที่ยวครับขับมาจากกรุงเทพมาสู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเลยครับแล้วในสัปดาห์นี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่ถือได้ว่าเก่าแก่มากๆมากกว่าสามร้อยล้านปีเลยครับแล้วที่นี่ก็คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมชิวๆแบบนี้ครับนั่นก็คือกิจกรรมเล่นสลิงสไลเดอร์แบบนี้โอ้โหสนุกสนานมากๆเลย
โลกใบนี้
พบกับพวกเราครับรายการโลกใบใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทางช่อง NOW ยี่สิบหก ชีวิตของคุณดีได้ไม่ต้องรอ
ให้คุณเจอด้วยตัวเอง